เพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ร่วมกิน ร่วมใช้ มีรายได้ ร่วมกัน คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ของธุรกิจ Join and Coin Corporation ครับ สินค้าที่เพื่อนกำลังประทับใจอยู่นี้นะครับ เป็นสินค้าที่อยู่ในสังกัดของบริษัท Join and Coin Corporation ซึ่งบริษัท Join and Coin เนี่ยก็นับว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายชนิดหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน นะฮะ แต่นี่คือยุค สองพันยี่สิบสอง ครับ Join Coin เปลี่ยนนวัตกรรมในการสร้างธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงให้น่าทำมากขึ้น ด้วยคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ ที่ Join Coin ทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่า Join Coin เนี่ยมีสินค้าที่มากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านของการใช้ชีวิต และเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของผู้คนไม่ว่าผู้คนคนนั้นจะอยู่ในอาชีพไหนจะทำอะไรอยู่สินค้าของ Join Coin ตอบโจทย์ได้หมดครับ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนเลยฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคครับข้าวสารกะปิมาม่าปลากระป๋องเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องสำอางเครื่องประทินผิวอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆกลุ่มรถยนต์น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายกลุ่มการเกษตรปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำฮิวฮอร์โมนเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มประกันกลุ่มเติมเงิน เรามีสินค้ามากมายครับมากกว่า สามหมื่นรายการทำให้เราสามารถที่จะทำการตลาดได้หลากหลายช่องทางแล้วแต่บริบทของแต่ละคนใครใครที่จะค้าแบบไหนก็ค้าใครใครที่จะขายแบบไหนก็ขาย Join Coin ก็เลยเป็นธุรกิจที่ไม่ใช่ว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายอย่างเดียวแต่มีแบบร้านสะดวกซื้อด้วยเป็นร้านสะดวกซื้อที่สามารถแนะนำบอกต่อได้และที่ผมบอกไปครับร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้เนี่ยมันเกิดจากการแนะนำบอกต่อสินค้าที่ดีมีคุณภาพเหล่านี้แหละครับณวันนี้เราประทับใจสินค้าตัวไหนเพื่อนๆเพียงแค่แนะนำบอกต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับผู้คนได้รู้จักและถามว่าแล้วมันจะมีรายได้แบบไหนล่ะคืออย่างนี้ครับสินค้าทุกชิ้นของ Join Coin มันมีคะแนนฮะ ซึ่งคะแนนเหล่านี้เอาไว้ปันผลตามแผนการตลาดของ Join Coin หน้าที่ของเราก็คือไปแนะนำบอกต่อเขาว่าเฮ้ยสินค้าของ Join Coin เนี่ยมันดียังไงมันดีกว่าตามท้องตลาดยังไงบอกเล่าให้เขาว่าเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อกับ Join Coin เราสามารถที่จะเปลี่ยนกิจวัตรให้กลายมาเป็นกิจการได้อย่างไรเพียงแค่นี้เราก็สามารถสร้างรายได้คืนกลับมาให้กับตัวเราได้แล้วครับเห็นไหมฮะร่วมกินร่วมใช้ร่วมกินร่วมใช้กับใครกับตัวเราแล้วก็ผู้คนที่อยู่ในองค์กรของเราเราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราได้เราสามารถที่จะสร้างเครือข่ายนักขายและเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภคของตนเองได้เพราะฉะนั้นธุรกิจนี้เราเข้ามาอยู่ในรูปแบบไหนเราก็สามารถที่จะมีรายได้คืนกลับได้ครับไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคผู้ขายคู่ค้านักธุรกิจระบบแฟรนไชส์เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้หมดเลยและความที่เขาเป็นธุรกิจเครือข่ายมันก็เลยทำให้ธุรกิจนี้มันลงทุนน้อย ลงทุนน้อยสินค้ามากมาย การลงทุนหนึ่งครั้งทำให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะใช้นวัตกรรมใช้สินค้าของ Join&Coin ออกไปทำการตลาดออกไปต่อยอด เอาไปสร้างธุรกิจของตัวเองได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเริ่ม คิว ซี เอง ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่ต้องเริ่มมาหาสินค้าใหม่ๆ สินค้าของ Join&Coin ได้รับการคัดคุณภาพแล้วเรียบร้อยครับ จากคณะกรรมการของบริษัท Join&Coin ที่ตอนนี้มีประสบการณ์มาแล้วมากกว่า ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นสินค้าของ Join&Coin จึงเป็นสินค้าที่สามารถแข่งขันได้จริงตามท้องตลาด นอกจากนี้นะครับ Join&Coin ยังมีนวัตกรรมมากมายครับ อย่างเช่น ระบบการจัดส่งของ Join&Coin เองทำให้เราไม่ต้องจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องสต็อกของครับ เรามีระบบสต็อกของให้ ไม่ต้องขยายสาขา แต่เราสามารถที่จะใช้สาขาเหล่านั้นเอาไปทำการตลาดเพิ่มพูนให้กับเราได้ ก็นับว่าเป็นธุรกิจแบบ level up เลยนะ อ้าว แล้วที่ผมบอกว่าร่วมกินร่วมใช้แล้วมันจะมีรายได้คืนกลับมายังไงล่ะ นี่ครับ มันคือในเรื่องของแผนการตลาด ณ วันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีรหัสสมาชิก แนะนำว่าให้สมัครสมาชิก แล้วพัฒนาตัวเองครับ สะสมคะแนนให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ให้เป็น จี ดี ครับ ให้รหัสของเราเป็นสีส้ม ให้เป็น จี ดี คือนักธุรกิจระดับทอง หรือหุ้นส่วนระดับทองหลังจากนั้นครับ เราสามารถที่จะสะสมคะแนนฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ ให้ครบตามแผนการตลาดของ Join&Coin ครบ สามพันสี่ร้อย ซ้ายขวาเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ หนึ่ง คู่รับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งศูนย์ธุรกิจของเรานะครับ สามารถสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจเลยนะครับ ด้วยการใช้คะแนนของสินค้าแต่ละชิ้นเอามาปันผลตามแผนการตลาดของ Join&Coin นอกจากคะแนนเหล่านี้นะครับ เรายังมีคะแนนอีกมากมายนะครับ เอาไว้แลกของสมนาคุณต่างๆ เอาไว้แลกซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลง หรือเข้าร่วมโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแหละครับว่าธุรกิจ Join&Coin ถึงแม้จะเป็นธุรกิจเครือข่ายก็จริง แต่เราไม่ได้เป็นธุรกิจเครือข่ายแบบเดียวๆนะฮะ เรามีระบบสะดวกซื้อแล้วก็มีระบบแฟรนไชส์ด้วย ถือว่าเป็นธุรกิจที่มัน up level ขึ้นมาครับ ไม่ใช่เพียงแค่ขายตรงแบบจ๋าๆอย่างเดียว นอกจากนี้นะครับ Join&Coin ยังบอกว่าที่นี่ไม่มีการบังคับรักษายอด ไม่มีการบังคับรักษายอดนะครับ ฟังไม่ผิดเลย นี่คือธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ต้องมีการบังคับรักษายอด สมัครครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ กิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป สิทธิพิเศษนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไปครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือน ไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ไม่ต้องต่ออายุสมาชิกใดๆทั้งสิ้น เราสามารถที่จะนำสินค้าของ Join&Coin ไปทำการตลาดได้เลย ยกตัวอย่างเช่นผมอ่ะ ผมเนี่ยสายปุ๋ย แต่เชื่อผมไหมฮะว่าณตอนนี้เนี่ยบ้านผมเป็นอาคารพาณิชย์แค่หลังเดียวเอง แต่เดือนนี้ผมขายปุ๋ยได้หลายตันแล้ว ทำไมผมถึงขายได้ล่ะ ก็เพราะผมมีนวัตกรรมของ Join&Coin ครับ คอย support โดยที่ผมไม่ต้องสต็อกของเอง ลูกค้าบางคนไม่ได้สั่งซื้อผ่านผมนะฮะ แต่ไปซื้อเองที่สาขาครับ โดยเขาใช้รหัสสมาชิกของเขาเองในการซื้อ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วแบบนี้ผมจะได้ผลประโยชน์อย่างไรล่ะ ผมได้ครับ ผมได้จากค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นที่เกิดจากการสะสมคะแนนจากการบริโภคของผู้คนที่อยู่ใต้องค์กรของผม นี่แหละที่ผมบอกว่าร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกัน แต่บางคนเขาก็ไม่ได้สะดวกนะครับเขาก็ฝากสั่งซื้อจากผมนะฮะซึ่งผมก็จะสั่งซื้อผ่านระบบ e-wallet ผมใช้คอมพิวเตอร์ใช้สมาร์ทโฟนในการสมัครสมาชิก ในการสั่งซื้อสินค้าให้กับเพื่อนสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็ให้บริษัท Join Coin จัดส่งด้วย นวัตกรรมที่ชื่อว่า เจ ซี Delivery ครับ จัดส่งถึงบ้านเลยฮะ แล้ว Join Coin รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเกิดสินค้าแตกหักอันเกิดจากการขนส่ง Join Coin เคลมให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่ผมไม่ได้ชวนให้เพื่อนๆมาเป็นลูกค้าอย่างเดียว ไม่ใช่มาซื้อกินซื้อใช้เออสินค้าดีไว้อะไรอย่างงี้เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเดียว อันนั้นคือสิ่งที่มันได้อยู่แล้วแน่ๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สินค้าของ Join Coin ปัญหาของเพื่อนจะได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ต่อยอดจากความประทับใจของเพื่อนน่ะนั่นคือการเข้ามาสู่การเป็นเจ้าของเครือข่ายผู้บริโภค เปลี่ยนผู้ซื้อให้กลายมาเป็นเจ้าของเครือข่าย ผมไม่ได้ต้องการลูกค้าครับ ผมต้องการคนที่อยากเป็นคู่ค้ากับผม อยากจะเข้ามาร่วมกันทำกิจการนี้ร่วมกัน ร่วมกันกินร่วมกันใช้ แล้วมีรายได้คืนกลับ ใครที่อยากจะมีรายได้คืนกลับ เราต้องร่วมกันกินร่วมกันใช้ และหาทีมงานสร้างเครือข่ายผู้บริโภค สร้างเครือข่ายนักขาย เพื่อให้เขาร่วมกินร่วมใช้เหมือนกับเรา โดยใช้เครื่องไม้เครื่องมือของ Join Coin เนี่ยในการสร้างธุรกิจเครือข่ายของ Join Coin เอง ไม่ว่าจะเป็นบนโลกออนไลน์หรือบนโลกออฟไลน์ได้หมดครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะฮะ การทำธุรกิจนี้ไม่ใช่ว่าไปเปิดบิลปุ๊บแล้วคุณไปทำคนเดียวไม่ครับ เราไม่ได้ให้เพื่อนๆทำคนเดียว เราทำงานกันเป็นทีม ซึ่งทีมเราชื่อว่าทีม Elite เอส เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join Coin ที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยมีองค์ความรู้ มีเครื่องไม้เครื่องมือ มีทีมที่ปรึกษาคอยสนับสนุน คอยดูแล คอยให้คำปรึกษากับเพื่อนๆได้ตลอดครับ เหมือนเพื่อนๆได้ซื้อคอร์สเรียนนะฮะ เพื่อนๆก็ได้เรียนรู้กันฟรีๆเลยนะครับ ตลอดชีวิต ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เลิกทำซะก่อน เพื่อนๆก็จะได้เรียนรู้ตลอดชีวิตครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเข้าสู่โครงการร่วมกินร่วมใช้เพื่อร่วมสร้างรายได้ร่วมกันเนี่ย เริ่มแรกครับ เราต้องสมัครสมาชิกก่อน การสมัครสมาชิกคือจุดเริ่มต้นของการสร้างรายได้เหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นลูกค้าทั่วๆไป เพื่อนๆก็ได้แค่สินค้าดีมีคุณภาพเท่านั้นแหละครับ และ step ต่อไปในการที่เรานำไปสู่โครงการร่วมกินร่วมใช้เนี่ยเพื่อสร้างรายได้ร่วมกันนั่นคือการซื้อกินซื้อใช้ครับ ซื้อกินซื้อใช้ประทับใจตัวไหนก็ไปแนะนำบอกต่อผู้คน โดยหาว่าเฮ้ยผู้คนเนี่ยใครบ้างที่เขามีปัญหาเหมือนกับเรา คนนั้นเขากำลังจะหาวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งวันนี้เพื่อนๆเจอแล้ว เมื่อเพื่อนๆเจอแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวอยากให้เพื่อนๆได้ไปแนะนำบอกต่อเขา เพื่อให้ปัญหาของเขาได้รับการแก้ไข ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเข้าใจดี ในวันที่เพื่อนๆมีปัญหาเหล่านั้น เพื่อนๆรู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกเหมือนกับเพื่อนๆไม่ต่างกันหรอกครับ และตอนนี้เขาก็พยายามที่จะหาวิธีการที่ดีในการแก้ไขปัญหาให้กับเขา ตัวเราเองเป็นหนึ่งในสะพานบุญที่จะทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับสิ่งที่ดี ได้เจอกับทางออกในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะด้วยสินค้า ไม่ว่าจะด้วยนวัตกรรม ด้วยตัวธุรกิจ หรือด้วยโอกาสทางธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ ผมเชื่อว่าคนรอบข้างของเพื่อนมีปัญหาครับ และสินค้าหรือนวัตกรรมของ Join&Coin สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเขาได้ครับ ใครที่จะไปต่อครับ สมัครสมาชิกมาได้เลยครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ครั้งเดียวตลอดชีวิตกิจการนี้จะติดตัวเพื่อนตลอดไป อันนี้คือของแถมที่เพื่อนๆจะได้ไปหลังจากที่สมัครสมาชิกนะฮะ นั่นคือคู่มือในการทำธุรกิจของ Join&Coin แล้วก็ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงครับ หนึ่ง ขวดขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี มูลค่า เก้าร้อยห้าสิบ บาท เอาไปใช้กันฟรีๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆไปซื้อเองเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องควักตังค์เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แต่อยู่ที่นี่เพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น เพื่อนๆก็ได้ของแถมฟรีกันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราเป็น member แล้วรหัสของเราก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ ถ้าเกิดเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม เราต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นสีส้มหรือสีทองนั่นเอง หรือหุ้นส่วนระดับทอง Gold Distributor หรือ จี ดี นะฮะ ด้วยการบริโภคสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนน ด้วยสินค้าอะไรก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะสั่งซื้อเป็นชุดก็ได้ครับใครสายสมุนไพรสายสุขภาพ ก็ยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงก็ได้ครับ สอง ขวดใหญ่ หนึ่ง ขวดเล็กเท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หรือสายปุ๋ยครับ ปุ๋ย หนึ่ง ตันบวกพลัสวันอีก หนึ่ง ขวด ก็เท่ากับ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนแบบเป๊ะๆเลย หลังจากนั้นครับ เราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของแผนการตลาด ซึ่งแผนการตลาดนี้แหละจะทำให้เราสร้างรายได้ หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ยกตัวอย่างแบบนี้ครับ หัวข้อแรกเนี่ยกำไรจากการค้าปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น member ก็สามารถมีสิทธิพิเศษในการสร้างรายได้ในส่วนนี้ได้ ส่วนข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก สำหรับคนที่เป็น จี ดี แล้วเท่านั้น อย่างเช่นแผนรายเดือน สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไป สามสิบ ชั้น กรณีที่มีผู้คนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกมีการบริโภคสินค้า เห็นไหมฮะ ร่วมกินร่วมใช้เรามีรายได้ร่วมกัน แผนรายวันครับ มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ ข้อ สี่ ข้อ ห้า ข้อ หก เป็นกรณีที่ขึ้นตำแหน่งครับการขึ้นตำแหน่งเราก็จะได้รับเงินเดือนครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆ มีโบนัสครับ โบนัสราย สาม เดือน สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสรายปี หกเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในรอบนั้นๆนะฮะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อกินซื้อใช้เฉยๆเลย ไม่ ไม่ได้อยากจะอะไรมากมาย มันมีไหมแบบว่ารายได้คืนกลับ มีครับถ้าเกิดเรามีการบริโภคลงรหัสของตัวเองในแผนรายเดือนเกิน สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนน เราได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิน แปดร้อยห้าสิบ คะแนน ได้รับเงินคืนกลับไปเลยครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเกิดว่ามีการบริโภค แปดร้อยห้าสิบ คะแนนติดต่อกัน สาม เดือนขึ้นไปนะครับ ก็ได้รับส่วนส่งเสริมการขาย สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนทั้งระบบของ Join&Coin ในเดือนนั้นๆนะครับ มันก็จะมีทั้ง พี พี ไอ ที ไอ เอ็ม ไอ แล้วก็ ดี เอ็ม ไอ มีโอกาสสร้างรายได้ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เป็น จี ดี นะ ผมแนะนำว่าสะสมคะแนนให้เป็น จี ดี จะดีกว่านะครับ เมื่อเรามีการแนะนำบอกต่อผู้คน แล้วผู้คนมีการบริโภคซ้ำในรหัสของตัวเองนะครับ ทุกๆ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนแรกเราจะได้รับไปเลยครับ สองเปอร์เซ็นต์ กินลึกลงไปแบบนี้ สามสิบ ชั้นครับ แน่นอนไหม สามสิบ ชั้น ซึ่งเป็น สามสิบ ชั้นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เราหามาเอง ไม่จำเป็นต้องคนเป็นคนที่เราชวนมาเอง เป็นใครก็ได้ขอแค่เขาอยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา เขาจะมาจากที่ไหนตอนไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราชวนมาเอง คนที่ลูกค้าของเราชวนมาอีกทอดหนึ่ง หรือคนที่ผมโยนคนลงไปให้นับหมดเลยครับ ถือว่านับหมดเลย อันนี้คือ ไคลแม็กซ์ น้ำจิ้มเฉยๆ แต่ ไคลแม็กซ์ ที่ที่แท้จริงนั่นคือแผนรายวันครับ แผนรายวันเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเป็น จี ดี แล้วฝั่งซ้ายสะสมครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันที แล้วการสะสมนี้สะสมตลอดชีพนะฮะ ตลอดชีวิตเลยครับ เพื่อนๆสามารถสะสมให้ครบ สามพันสี่ร้อย คะแนน ซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ ครบเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้เมื่อนั้น อันนี้เนี่ยหนึ่งวันเนี่ยสามารถที่จะจับคู่ได้วันละหนึ่งคู่ ก็คือ หนึ่งพัน บาท สูงสุดถึง สิบห้า คู่ หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจครับ แล้วคะแนนเหล่านี้มาจากไหนครับ มาจากไหนก็ได้ที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราในฝั่งนั้นๆ ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้ ถ้าสมมติว่านายคนนี้อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา เขามีการบริโภคสินค้าอาจจะบริโภคผ่านเพื่อนๆ บริโภคผ่านผม หรือบริโภคผ่านสาขาก็ได้ครับเขาใช้รหัสของเขา คะแนนนี้ก็สะสมสะสมในรหัสของเขา และคะแนนนี้จะวิ่งขึ้นมาสะสมให้กับเราในฝั่งนี้ด้วยครับ มันไม่ใช่คะแนนของเราแค่คนเดียว แต่มันเป็นคะแนนของทุกคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ร่วมกันกิน ร่วมกันใช้ ร่วมกันสะสมคะแนน เราก็จะมีรายได้คืนกลับไปด้วยนะครับ อ้าวแบบนี้คนคนเนี้ยที่ซื้อเนี่ยเขาจะได้อะไรเหรอ เขาจะได้เหมือนกับเราครับ เมื่อเขาเป็น จี ดี เหมือนกับเรา คะแนนนี้มันจะไม่สะสมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็น member หรือสมาชิกที่เป็นสีเขียวแบบนี้ รหัสนี้มันจะไม่ดักจับคะแนนสะสมของผู้อื่น แต่มันจะดักจับเพียงแค่คะแนนของตัวเราเองเท่านั้น ถ้าเกิดเราอยากจะดักจับคะแนนของผู้อื่นด้วยที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราต้องเป็น จี ดี แล้วเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราเนี่ยเขาอยากจะเป็น จี ดี อ่ะเขาก็สามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่นเราแนะนำใน A กับใน B แบบเนี้ยแล้วก็มีการบริโภคฝั่งซ้ายฝั่งขวาครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนก็จับคู่จ่ายได้หนึ่งคู่ ใน A อยากจะมีรายได้เหมือนกับเรา เขาก็เลยไปแนะนำในกในขอในคอในงอกขอคงอครับก็มีการบริโภคฝั่งซ้ายหนึ่งหน่วยฝั่งขวาหนึ่งหน่วย A กับ B ก็รับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทเหมือนกับเราตอนแรก ส่วนตัวเราครับเมื่อซ้ายมาสองหน่วยขวามาสองหน่วยจากผลงาน A กับ B เรารับกับเขาด้วยครับ สองพัน บาท ร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้เห็นไหม A กับ B ก็ได้เราก็ได้ด้วย หรือถ้าเกิดว่ากขคงมีการแนะนำบอกต่อต่อไปไปจนถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบบนี้กขคงฝั่งซ้ายหนึ่งหน่วยขวาหนึ่งหน่วยเขารับ หนึ่งพัน บาทครับ A กับ B ซ้ายสองหน่วยขวาสองหน่วยเขาก็รับไป สองพัน ส่วนตัวเราครับซ้ายสี่หน่วยขวาสี่หน่วยรับ สี่พัน ครับร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้เห็นไหมฮะกขคง เอ บี ได้หมดเลยครับ ใครที่เป็น จี ดี แล้วสร้างรายได้เหมือนกับเรา เขามีโอกาสสร้างรายได้เหมือนกับเรา แบบนี้เขาก็มีรายได้เช่นเดียวกับเราได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยมีรายได้มากกว่าตัวเราด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาขยันแล้วก็ทำจริง อยู่ที่นี่ไม่จำเป็นนะครับว่าคนที่มาก่อนจะมีรายได้มากกว่าคนที่มาทีหลังไม่ครับ ใครขยันมากได้มาก ใครขยันน้อยได้น้อยนะครับ จับคู่จ่ายแบบนี้ยิงยาวแบบนี้ต่อไปต่อไปไม่รู้จบนะครับกินลึกลงไปแบบนี้ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกชั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการจำกัดชั้น เขาแค่จำกัดว่า หนึ่ง วันเนี่ยสามารถจับคู่จ่ายได้สูงสุดถึง สิบห้า คู่ ก็คือได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวันต่อ หนึ่งศูนย์ธุรกิจนะครับ เนี่ยเห็นไหม มีการบริโภคนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆลงลงไปรวมๆรวมๆกันแล้วถ้าเกิดครบ สามพันสี่ร้อย คะแนนซ้ายขวาเมื่อไหร่ก็จับคู่จ่ายได้ทันทีนะครับ แล้วคะแนน สามพันสี่ร้อย คะแนนนี้ไม่ใช่ว่าเฉพาะในวันนั้น ไม่ใช่ว่าเฉพาะในวันนี้นะฮะ สะสมยาวๆได้เลยครับ ครบเมื่อไหร่จับได้เมื่อนั้น ครบเมื่อไหร่จับได้เมื่อนั้น นี่ครับเห็นไหม ผมก็เลยมีรายได้แล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ หลายๆคนก็มีรายได้จากการทำกิจการแบบนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละคือวิธีการร่วมกิน ร่วมใช้ ร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกันนะครับเราอยู่ที่นี่เราทำงานกันเป็นทีม เราสร้างรายได้กันเป็นทีม เขาประสบความสำเร็จ เราก็จะประสบความสำเร็จด้วย เขามีรายได้ เราก็จะมีรายได้ด้วย ถ้าเกิดเราทำงานคนเดียวเราเหนื่อยครับ แต่ถ้าเกิดเราทำงานกันเป็นทีม วันละหมื่นห้าไม่ยากอย่างที่คิด ขอเพียงแค่วันนี้เนี่ยเพื่อนๆสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของตัวเอง โดยใช้เวลาว่างหลังเลิกงานเนี่ยในการสรรสร้าง เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเป็นแค่หนึ่งศูนย์ธุรกิจ แต่จอห์นคอยบอกว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะมีรหัสสมาชิกของตัวเองได้สูงสุดถึง สิบห้า รหัสสมาชิกด้วยกัน อันนี้แล้วแต่เป้าหมายแล้วแต่วัตถุประสงค์แล้วแต่เงินทุนของเพื่อนนะครับ ก็แล้วก็จะมีการขึ้นตำแหน่งนะครับ ซึ่งการขึ้นตำแหน่งอย่างที่ผมบอกไปครับ ก็จะมีเรื่องของรายเดือนนะครับ โบนัสรายสามเดือน โบนัสรายปีแบบนี้เป็นต้น แล้วก็ได้กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุฟรีด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรหัสสมาชิกนี้สามารถเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกกับหลานเราได้ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเราร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างทีมงาน แล้วเกิดเฮ้ยเกิดเสียชีวิตขึ้นมา ทีมงานเหล่านี้จะหายไปหมดไหม ไม่ครับ ลูกหลานเราสามารถเข้ามาสวมสิทธิ์แทนเราได้เลยครับ ถ้าสมมุติว่าเราได้รับ หมื่นห้า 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 ลูกหลานเราเข้ามาปุ๊บ รับ หมื่นห้า เลยครับ โดยที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ เออ แบบนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อกี้ผมพูดค้างไปนิดนึง การที่เราเป็น สิบห้า จี ดี เนี่ยเราสามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังมีงบประมาณไม่มากพอไม่เป็นไรครับ ขอเพียงแค่เราจองศูนย์ธุรกิจไว้ครับ ศูนย์ธุรกิจแรกขอให้เป็น จี ดี ก่อนฮะ แล้วก็จองศูนย์ธุรกิจด้วยสินค้าอะไรก็ได้ให้ครบ สี่ร้อยยี่สิบห้า คะแนนต่อหนึ่งศูนย์ธุรกิจการจอง เพียงแค่นี้เราก็จะได้รหัสการจองเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเกิดไม่จองมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ผังสายงานของเราก็จะไม่สวย แต่ถ้าเกิดจองเอาไว้เนี่ยเป็นแบบนี้มันจะสวยกว่าครับ มันจะดูแลง่าย และถ้าเกิดว่าเรามีการซื้อสินค้าบริโภคสินค้าต่อไป เราก็จะสะสมคะแนนแล้วก็ค่อยๆมาปิด จี ดี จี ดี ทีละทีละ จี ดี ทีละ จี ดี แบบนี้เป็นต้นก็ได้เหมือนกัน ซึ่งการปิด จี ดี ของเราเราก็ได้รับเงินคืนกลับด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อาจจะได้รับโปรโมชั่นการท่องเที่ยวด้วยนะ ถ้าเกิดเรามีการบริโภคต่อเนื่อง เรามีการร่วมกินร่วมใช้สะสมจนสามารถทำโปรโมชั่นได้ เราก็มีโอกาสได้เที่ยวทั้งในและต่างประเทศได้เลยนะครับ เห็นไหมเนี่ยเขาก็จะมีแบบเฮ้ยถ้าเกิดคุณได้ ยี่สิบ ชุดนะ คุณได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างนี้เป็นต้น ก็ถ้าเกิดว่าเราร่วมกินร่วมใช้ มันก็ไม่ยากหรอกครับ มันก็ง่ายมากเลย จริงไหม อยู่ที่นี่เนี่ยเราทำงานกันเป็นทีมครับ เราสรรสร้างกันเป็นทีม ทีมที่ปรึกษาเราโอ้โหแน่นเหนียวมากครับ พอเวลาเราเที่ยวเราก็เที่ยวกันเป็นทีมเช่นเดียวกัน นี่แหละที่ผมบอกว่าร่วมกินร่วมใช้ร่วมเที่ยวร่วมกันสร้างรายได้ร่วมกันนะครับ เพื่อเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของครอบครัวให้มั่นคงมากขึ้นนะครับ เราเป็นเสาหลักของครอบครัวมั่นคงดีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีเราอยู่เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เนี่ยเราสามารถสร้างเสาหลักอีกหนึ่งเสาหลักให้มันเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม ทำให้เราไร้กังวลเรื่องเงิน ทีนี้เราก็สบายครับ แต่ทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะฮะว่าเพื่อนๆอยากจะเป็นเพียงแค่ลูกค้าเฉยๆก็ก็ไม่ว่าอะไรครับ เป็นเพียงแค่ลูกค้าก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากจะมีรายได้เพิ่มเติม อยากจะได้ของฟรี อยากจะได้สินค้าฟรีเอามาใช้ มีรายได้คืนกลับ มีรายได้เสริม เพิ่มเติมกับรายได้ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ก็เข้ามาลุยกันได้เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะฮะ ตัดสินใจทำวันนี้มันก็จะมีสองทางครับ ออกได้สองทาง ประสบความสำเร็จก็อย่างที่ผมบอกไปครับ แต่ถ้าเกิดไม่ประสบความสำเร็จก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับ ธุรกิจนี้ไม่จำเป็นต้องลงทุนใหม่ ไม่ต้องลงทุนเพิ่มครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ อยู่กันยาวๆเลย ล้มเหลวก็แค่เริ่มต้นใหม่ครับตราบใดที่เรายังไม่ล้มเลิกเกมนี้ก็ยังไม่จบลงนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ตัดสินใจอะไรเลยชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังเป็นลูกค้าของผมก็เพื่อนๆก็จะได้เป็นลูกค้าของผมอย่างต่อเนื่องครับ ได้ซื้อสินค้าที่ดีมีคุณภาพเอาไปประทับใจอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะครับ สุดท้ายนะฮะคนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเองสำหรับใครที่อยากจะไปต่อ อยากจะร่วมศึกษาเพิ่มเติมว่าเฮ้ยโครงการร่วมกินร่วมใช้ร่วมกันสร้างรายได้เนี่ยในการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคของเราเนี่ยแล้วนำคนที่เรารู้จักเนี่ยมาร่วมทำงานร่วมกัน แล้วแบ่งปันผลประโยชน์ตามค่าคอมมิชชั่นของ Join Coin เนี่ยมันทำแบบไหน ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ผมยินดีเป็นที่ปรึกษาสำหรับเพื่อนๆ และผมหวังว่าเราจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันในเร็ววันนี้นะครับแด่อนาคตที่สดใสยิ่งขึ้นกว่าเดิมสำหรับครอบครัวของเพื่อนนะครับ สวัสดีครับ